วันนี้แดดดีครับน้ำสวย โอ้โห แมงกะพรุนเลยวะเนี่ย นี่น้ำกำลังขึ้นนะครับ เรามาเดินดูปลาก่อนครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมได้ทำการลงทะเลเพื่อมาหาจับปลากระบอก เนื่องจากวันนี้แดดดีลมไม่แรงเท่าไหร่น้ำทะเลก็มองเห็นปลาแหวกว่ายนะครับแหที่ผมพกมานั้นเป็นแหเอ็นสามเซนสิบศอกจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับ
เห็นปลาว่ายอยู่นะครับ เฮ้ยสายสวยสายสวย โอ้โห หางดำครับ สายสวยมากๆ กระบอก นี่ปลากระบอกตัวหนึ่ง ครับสายสวยสายสวย ทอดทีเดียวเกือบโลเลยครับ ตัวครับมีตัว ตัวสองตัว หายแล้วหลุดพกไปแล้ว เข้าพกตวง เราต้องเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ป่าว่ายเรื่อยครับตอนนี้ น้ำกำลังขึ้นน้ำใสแดดดีครับ ลมสวย เจอแล้วจ้า โคตรใหญ่ อันนี้ปลาบอกปลาบอก ปลากระบอก โอเค let's go โอ้โห พบไม่เข้า ไอหมอนี่มันดื้อนะเนี่ย บอกสายสวยจ้า อู้หู บอกสายสวยครับอือหือ ใสบึ้มบึ้ม เดี๋ยวฟังมาฟัง วัดถ้ำดีครับ น้ำขึ้นไวมากวันนี้ โอ้ย เดินเหนื่อยเลยน้ำขึ้น อุ้ยกระบอกนึกว่า เจอกระบอกตัวแต่เราไม่เอาแล้วครับปล่อยให้มันไปโต เราต้องการฝูงใหญ่ๆฝูงเบลเลอร์เทอร์ หรือจะรอดแห่หรือเปล่า เอออ่ะ มีรอดมั่งมีได้มั่งครับ โอ้ส่วนมากจะรอดว่ะ แล้วก็ ไปย้ายสัมภาระสัมภาระของเรา มาไว้ฝั่งทางนี้ดีกว่าครับ ฝั่งหาดเขาถ้ำครับ นี่ครับ บอกใช้สวย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกใช้สวยครับ สวยสวยครับ นี่ครับ อู้ ตัวเบลเลอร์ นี่ สวยๆครับ เฮ้ยเหนื่อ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 ย โอ้ย นี่ปลาฝูงไม่ใหญ่ครับมาทีละตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราว่ายตัวเดียวผมก็ไม่ค่อยทอดแล้วครับ เหนื่อย เต็มที่ฝูงนึงไม่เกินสิบตัวครับ เหมือนปลามันแตกฝูงนะครับ แต่ไซส์สวยครับยอมรับ โอ้โหไซส์สวยมากๆ นี่ครับผลงาน ผลงานเราก็ได้เท่านี้นะครับ ปลากระบอกครับส่วนมาก กระบอกใหญ่นะครับ ทำครับก่อน เอาก็พอแค่นี้พอ อืมสายสวย กระบอกสายสวยนะครับ